ไปคอนเสิร์ตไม่ค่อยได้ร้องเพลงมีแต่ร้องไห้ vlog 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 ติ่งไปดู วันนี้ติ่งศาสตร์เราจะพาย้อนรอยไปดูคอนเสิร์ต Red Giant ของเจฟกันนะคะ แล้วก็เริ่มด้วยการพบปะผู้คน
M X N X
ต้องออกตัวก่อนนะคะว่าเราอ่ะไม่ใช่คนวันเสาร์แต่เพื่อนเราเป็นคนวันเสาร์ปีที่แล้วชีชวนไปคอนก็เลยไป แล้วทำไมฉันติดใจ ปีนี้ขอมาอีกค่ะคุณพี่ จบคอนปีที่แล้วฉันรีบพูดเลยว่าเฮ้ยถ้ามีอีกรีบบอกเลยนะ ฉันอยากไปอีก แล้ววันนี้ก็ได้มาค่ะฮอใหญ่กว่าเดิม stage อลังการกว่าเดิม คือพี่มันเลิศแล้วคือ stage ยาวมากเจฟใช้คุ้มสุดๆ นอกจากนี้แล้วก็มีเด็กๆ T-pop นะคะมาร่วม collab ด้วย ซึ่งเรา happy ยิ่งกว่าเดิมอีก เพราะว่าเราแบบ T-pop stan อยู่แล้วนะคะ และนี่คือ stage ที่ฉันชอบมากกับพี่ยาย่า คือยาย่าน่ารักมาก แบบ เธอสวยครบเก่งเลิศ แล้ววันที่เราไปนะคะ มีแบมแบมมาด้วยค่ะ เลิศไหม
นอกจากแบมแบมแล้วความพิเศษสุดๆเซอร์ไพรส์สุดๆเลยก็คือ
เออ
KinnPorsche พี่ เคยจะคิดว่าแบบได้ดู KinnPorsche อ่ะ คือฉันกับเพื่อนคือน้ำตาซึมค่ะพี่สาวคิดถึง KinnPorsche สุดๆ นี่นะคะ ต่อมาเป็น stage แบบดึมๆ เจฟลอยลงมานึกว่าพระเจ้าเจฟนะคะ แล้วก็มี guest เป็นโบกี้นะคะ พลังเสียงก็ไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียว เป็นบุญหูมาก และ stage ที่ฉัน love ที่สุดนะคะ ก็คือเหมือนวิวาค่ะ ยามเมื่อฝนเทลงมานะคะ โอ้โห น้ำตาแตกเหมือนเดิมค่ะ แต่ไม่ได้ถ่ายตอนตัวเองน้ำตาแตกมานะคะร้องไห้แน่นอนมีโปรเจกต์พิเศษให้เจฟด้วย
ร้อง
เจฟก็ร้องไห้เหมือนกันนะคะ แฟนคลับก็ร้องศิลปินก็ร้อง แทบจะไม่มีใครร้องเพลงแล้ว มีแต่ร้องไห้ทุกคนว่าผมซาบซึ้งมาก
แต่
ผม love แบบ love พี่อ่ะคุณเจฟยอมรับก็ได้ว่าผมเป็นคุณวันเสาร์ไว้เจอกันใหม่คอนหน้านะคะ
ผม จะยอม
แล้วก็เดี๋ยวส่งท้ายด้วยคลิปเสียงนี้
อัน
เราชอบมากที่เจฟพูด love love
อย่าลืม คุณ ทำตามความฝันของคุณ ผมทำตามความฝันของผม แล้วเดี๋ยวเรามาร้องเพลงด้วยกันใหม่ สำหรับวันนี้ ผมเจฟซาเตอร์ครับผม ขอบคุณมากครับผมเจฟซาเตอร์ครับ